สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ตามปกติแล้วนะคะ ต้นหลักทรัพย์คือต้นที่เราเห็นอยู่ในเวลานี้ค่ะ อยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะ เขาจะปลูกลงในดินหรือว่าในกระถาง แต่เราสามารถที่จะนำเขาไปปลูกเลี้ยงดูแลในน้ำได้ด้วย เรียกว่าเป็นการปักชำน้ำนะคะ ปลูกเลี้ยงดูง่ายค่ะก่อนอื่นเราก็จะต้องไปเลือกกิ่งที่เราจะไปนำไปปักชำน้ำซะก่อนนะคะ ซึ่งกิ่งที่ว่านี้ค่ะ เราก็ต้องเลือกกิ่งที่เขามีความเจริญเติบโต แล้วก็ต้องเป็นกิ่งที่มีความสวยงาม ที่สำคัญค่ะ การเลือกกิ่งนะคะ จะต้องดูกิ่งที่ไม่ติดดอก เพราะว่าถ้าหากเราเลือก กิ่งที่มีดอกติดไปนะคะ ต้นไม้เขาก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงที่ดอกหมด แล้วก็จะไม่เจริญเติบโตลงมาถึงราก ซึ่ง เราก็จะเลือกกิ่งนะคะที่ไม่มีดอกค่ะ และนอกจากนั้นก็จะต้องดูด้วยนะคะ เป็นกิ่งที่มีข้อนะคะ แล้วก็ถ้าหากมีรากหรือตุ่มเล็กๆออกมานิดนึงก็ดีค่ะ สำหรับกิ่งที่เราเลือกตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นกิ่งนี้ค่ะ เลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดกิ่งของข้อของเขานะคะ ออกไปค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำไปชำในน้ำได้นะคะ และนี่ค่ะก็คือกิ่งที่เราเลือกได้แล้วนะคะ ตัดกิ่งออกมาค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะที่เราจะทำพร้อมๆกันนะคะ นั่นก็คือต้นเพชรน้ำหนึ่ง ซึ่งต้นเพชรน้ำหนึ่งนี้ก็อยู่ในตระกูลของอโกนิมาเหมือนกัน เราจะเลือกกิ่งที่ไม่มีดอกติดมานะคะ ซึ่งหลายๆช่อในกระถางนี้เขาก็จะมีดอกออกมาเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกกิ่งที่ไม่มีดอก เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะว่าจะเป็นกิ่งไหนได้ละค่ะ น่าจะเป็นกิ่งนี้นะคะ เมื่อเราเลือกกิ่งที่ไม่มีดอกได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กิ่งของเขาค่ะ มีความเจริญเติบโตนะคะ ก็ให้เราค่ะใช้มีดนะคะ เฉือนตรงที่บริเวณข้อนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณติดผิวดิน แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นกิ่งที่เราเลือกได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดกิ่งของต้นเพชรน้ำหนึ่งและต้นหลักทรัพย์เรียบร้อยแล้ว ก็นำไปแช่น้ำนะคะ ด้วยการให้น้ำท่วมขึ้นมาถึงบริเวณข้อที่อยู่ข้างล่างค่ะ แต่อย่าให้ถึงกิ่งก้านสีขาวนะคะ เพราะว่าจะทำให้ก้านเน่าเร็ว สำหรับการชำน้ำค่ะ ก็ควรจะทำในช่วงของตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น เพื่อเป็นการลดการคายน้ำให้กับใบของต้นพืช หรือว่าต้นไม้ของเรานะคะ เปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขาทุกๆ สองถึงสาม วัน น้ำจะสะอาดแล้วก็กิ่งจะไม่เน่าเสียง่าย วางเอาไว้ในที่ร่มค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็จะมีรากออกมาค่ะ สำหรับรากของเอ่อต้นเพชรน้ำหนึ่งค่ะ กับต้นหลักทรัพย์นะคะ เมื่อทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน รากของเขาก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ เราก็สามารถนำไปจัดใส่หรือปลูกเลี้ยงไว้ในกระถางหรือภาชนะของเรานะคะ เป็นการปลูกแบบโดยที่ไม่ต้องใช้ดิน ดินไม่ต้องเลอะมือด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นการปลูกเลี้ยงในน้ำนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดค่ะ ต้องการจะปลูกต้นไม้ไว้ในน้ำโดยที่เราไม่ต้องใช้ดินปลูก มือไม่เลอะดินด้วยนะคะ ก็สามารถใช้วิธีการปักชำน้ำแบบนี้ได้ และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมด้วยค่ะ